จากโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลนะคะค่ะในเรื่องของการมีงานทำที่ขออนุญาตนำเสนอในวันนี้นะคะก็ต่อยอดจากครั้งที่แล้ว เรามีเป้าหมายต้นน้ำก็คือ เรามีนักเรียนที่ วัดแววแล้วหรือเห็นแววแล้วนะคะสิบสามคนเป็นเด็กออทิสติกนะคะแล้วก็เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญายี่สิบหกคนทั้งหมดนี้คัดมาจากมัธยมปลายทั้งสิ้นนะคะคือม สี่ ม ห้า ม หก ขออนุญาตปลายน้ำเราตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าออทิสติกจะมีงานทำหรือกลับไป ดำเนินชีวิตอิสระได้เนี่ยห้าคนบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยแปดคนโดยผ่านกระบวนการต่างๆดังนี้นะคะ เด็กของเรานะคะ process ที่ที่เราดำเนินการเราจะเริ่มที่การประชุมร่วมกันกับเครือข่ายแล้วก็ผู้ปกครอง นำเสนอก่อนว่าทางโรงเรียนเราเนี่ย ได้งบจากที่ไหนมาเราจะทำอะไรเด็กพวกนี้หลังจากนั้นแล้ววัตถุประสงค์และเป้าหมายของเด็กเหล่านี้คืออะไรให้ผู้ปกครองเตรียมเป็นการเตรียมพื้นฐานของผู้ปกครองและก็เครือข่ายของเราร่วมกันค่ะ หลังจากนั้นเสร็จนะคะระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะมีวัดแวววัดแววของเราเรามีแบบวัดแววเนื่องจากว่าเรามีนักจิตวิทยานะคะแล้วก็มีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาลัยเนี่ยช่วยดูกระบวนการตรงนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการและทำไป ทำไปไปด้วยแล้วนะคะเอ่อเรื่องการวัดแววเราจะมีแบบซึ่งสัมภาษณ์สามส่วนนะคะก็คือสัมภาษณ์จากครูผู้สอน สัมภาษณ์จากครูหอสัมภาษณ์จากผู้ปกครองและก็สัมภาษณ์ตัวนักเรียนเองว่าเขาเนี่ยมีความสนใจหรือ ต้องการจะประกอบอาชีพอะไรอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นเสร็จนะคะเราก็จะ ร่วมกันศึกษาพื้นฐานของครอบครัว ว่าพ่อแม่เขาทำงานอะไร บ้านเขามีกิจการอะไรในชุมชนนั้นหรือบริบทของชุมชนเป็นเกษตรเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นหมู่บ้านนะคะหลังจากนั้นเราก็จะพากันไป ดูงานแล้วก็ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับสารพัดช่าง บรรหาร แจ่มใสสุพรรณบุรีนะคะ พอเราร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ซึ่งวันนั้นท่านอาจารย์ชูศักดิ์ก็ได้เมตตาลงมา เป็นพยานให้กับเรานะคะหลังจากนั้นเสร็จนะคะเราก็จะเริ่มกระบวนการของหลักสูตรกระบวนการหลักสูตรเนี่ยเราจะทำเราทำแล้วนะคะร่วมกันกับสารพัดช่างซึ่งหลักสูตรทั้งหมดที่เราทำเนี่ยมีทั้งหมดหกหลักสูตรนะคะ ตามตามที่เราได้สรุปมาจากเด็กยี่สิบหกคนนั้นนะคะเป็นตัดผม ทรงนักเรียนชายนะคะเด็กสนใจห้าคนนะคะ แล้วก็ สระผมเซ็ตผมหรือว่าเสริมสวยหญิงเนี่ยนะคะ อันนี้เราไปดูสำรวจหมู่บ้านแล้วเด็กพวกนี้เด็กผู้หญิงอยู่ในหมู่บ้านสามารถที่จะหิ้วตะกร้าไปทำตามบ้านได้เลยซึ่งจบมาเนี่ยนะคะเราจะให้ gift set gift set ที่ที่ที่เด็กคนนี้นะคะสามารถไปทำที่ที่ที่บ้านบ้านของ ของลูกค้าได้เลยค่ะ มีเด็กสนใจทั้งสิ้นหกคนนะคะแล้วก็ งานบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำปั่นน้ำดื่มกาแฟหรือน้ำผลไม้นะคะก็จะมีเด็กสนใจทั้งสิ้นเก้าคนค่ะ ขนมไทยนะคะขนมไทยเราก็สอบถามจากผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองก็ส่วนใหญ่จะห่วงลูกนะคะแล้วพื้นฐานของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นบ้านเช่าเป็นบ้านหลังเล็กๆที่ที่ไม่ไม่ไม่สามารถจะไปเปิดตลาดหรือไปไหนได้แต่ห่วงลูกก็จะทำขนมไทยนะคะแล้วก็ขาย นะคะ อีก หลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรซักรีดนะคะหลักสูตรซักรีดก็เช่นเดียวกันนะคะเด็กก็จะอยู่ในหมู่บ้านหรือว่ามีพ่อแม่มีบ้านเช่า เป็นเจ้าของอยู่ในโรงงานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของซักรีดทุกอย่างที่ที่ที่เราทำมาเนี่ยเด็กจบเราจะมี gift set ให้นะคะหรือว่าเป็นอุปกรณ์ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นซักรีดอาจจะเป็นเตารีดเป็นที่พื้นฐานพวกนี้ค่ะแต่คงยังไม่ถึงขั้นเครื่องซักผ้าถ้าได้ก็ดีนะคะ งานงานสุดท้ายนะคะงานคอมพิวเตอร์ค่ะงานคอมพิวเตอร์นี้ เราต้อง ออกตัวก่อนนะคะว่าเราประเมินมาจากความสนใจของผู้ปกครองและนักเรียน และก็คุณครูบอกมาแต่เรายังไม่เคยทำแต่เด็กเหล่านี้เป็นเด็กออทิสติกเป็นส่วนใหญ่และเราดูแล้วเนี่ยว่าน่าจะลองดูนะคะว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์พวกนี้เด็กเหล่านี้ เด็กเรามีเด็กออทิสติกที่เก่งๆอาจจะไปทำงานในเซเว่นอาจจะไปทำงานใน ซี เจ หรือว่าในสำนักงานง่ายๆพื้นฐานก่อนได้นะคะแล้วเราค่อยต่อยอดกันอีกทีนึงค่ะค่ะตรงนี้ก็เป็น ส่วนรายละเอียดของหลักสูตรที่พูดมาว่ามีหกหลักสูตรเนี่ยนะคะเนื้อหาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะอย่างเช่นตัดผมชายก็จะเก้าสิบชั่วโมงนะคะส่วนสระเซ็ตผมหญิงก็จะหนึ่งร้อยแปดสิบก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของของ หลักสูตรนั้นๆนะคะแล้วก็กิจกรรมนั้นๆหลังจากนั้นเสร็จนะคะเราก็จะมี ครูที่ทำหน้าที่ Job Coach ไปดูแลนะคะแล้วก็ประสานงาน เราได้วางแผนเรื่องของจัดสถานประกอบการที่จะฝึกต่อนะคะเนื่องจากว่าเราจะฝึกทั้งหมดเนี่ย ฝึกในสารพัดช่างก่อนแล้วเฟสที่สองจะส่งไปฝึกที่สถานประกอบการซึ่งสถานประกอบการเหล่านี้เราได้วางแผนร่วมกับสารพัดช่างเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะรับเอาเป็นศิษย์เก่าอย่างเช่นร้านตัดผมชายร้านสระผมหญิงอะไรพวกนี้นะคะที่เป็นเด็กเป็นศิษย์เก่าของสารพัดช่างที่เขาคัดสรรแล้วว่ามีจิตใจเมตตาแล้วก็สามารถดูแลเด็กของเราได้เป็นอย่างดีนะคะหลังจากนั้นเสร็จหลังจากติดตามนิเทศสนับสนุนแก้ไขปัญหาไปพลางนะคะก็ จบแล้วก็จะมาสรุปผลอีกครั้งหนึ่งร่วมกันกับเครือข่ายแล้วก็ผู้ปกครองสอบถามถึงความพึงพอใจว่าลูกเขาจบแบบนี้ทำได้แบบนี้แบบนี้เขาโอเคไหมนะคะอันนี้ก็เป็น งานของที่โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลร่วมวางแผนกับสารพัดช่างบรรหารแจ่มใส สุพรรณบุรีนะคะเด็กทั้งหมดที่เป้าหมายก็คือออทิสติกห้าคน เด็กปัญญาแปดคนได้งานทำแน่ค่ะน่าจะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะก็ขอคำชี้แนะจากกรรมการทุกท่านด้วยค่ะ
เชิญคุณหญิงครับ
ไม่มีคำชี้แนะนอกจากเสียงปรบมือ สุดยอดจริงๆ ประทับใจมากๆคุณสาวีไม่เคยผิดหวังกับงานของท่านเลยยังคิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีทำไปคงมีปัญหานะแต่วันนี้ฟังแล้วปลื้มตลอดทาง
ครับ